จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้นะอุ๋ยก็พามาทำอาหารทานเล่นข้าวเกรียบสาหร่าย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนนะ เตรียมถาดค่ะ แล้วใส่น้ำไว้นะ และเตรียมแผ่นใบเมี่ยงยวนเลยค่ะ ใบเมี่ยงยวนนะเขาก็จะมีขายหลายแบบเลยค่ะ ใช้แบบไหนก็ได้นะ ที่เป็นใบเมี่ยงยวนค่ะ นี่เลยนะ อุ๋ยซื้อแบบที่เป็นทูโทนค่ะ สองสีสามสีค่ะ อยู่ในซองเดียวกันนะ ให้นำมาจุ่มน้ำเลยค่ะ จุ่มน้ำเสร็จเราก็ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะนิ่มนะ เราก็แล้วเตรียมสาหร่ายค่ะ สาหร่ายนะเขาจะมีขายค่ะ จะใช้แบบแผ่นนะ เราวางไปเลยค่ะ เราจะวางเฉียงแบบนี้นะ เพื่อที่จะห่อหุ้มได้มิดชิดค่ะ แล้วเราก็ นี้เลยค่ะ ปิดเลยนะ นี่เลย เราก็จะได้ เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ สาหร่ายวางเลย แล้วพับเลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้นะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ เตรียมกระทะนะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ อุ้ยก็จะไม่ใส่เยอะนะ เราจะทอดทีละน้อยๆค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาจะติดกันค่ะ ให้ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ รอให้น้ำมันร้อน นี่ค่ะ ให้เราใช้กรรไกรตัดนะ สำหรับใครที่ไม่อยากได้แผ่นใหญ่นะ เราอยากได้เป็นแผ่นเล็กๆ ตัดเลยค่ะ นี่นะคะ ใช้กรรไกรตัดเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เราอย่าใส่ไปพร้อมกันทีเดียวนะ เพราะว่าแผ่นของ ใบเมี่ยงยวนเนี่ย คือเขานิ่มมากเลยนะ ถ้าเราใส่ลงไปอ่ะ เดี๋ยวเขาจะต้องติดกันแน่ๆค่ะ เพราะเขามีส่วนของนิ่มนะ เดี๋ยวเรารอให้เขา สุกทีละอันค่ะหรือถึงบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเยอะนะ เราค่อยๆทอดค่ะ นี่ค่ะ แล้วใช้เนาะกระชอนค่ะ กดเพื่อที่จะไล่อากาศข้างในนะ จะได้ไม่พองค่ะ เราใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ไม่ต้องแรงมากนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ ต้องทอดทีละแผ่นนะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะกอดกันค่ะ นี่นะ หรือว่าเวลาเราหั่นน่ะ มันจะเหมือนมากกว่านะ แล้วแต่เลยค่ะ ใครอยากจะได้เป็นแผ่นใหญ่นะ หรือใครอยากจะได้แบบเป็นแผ่นเล็กแบบนี้นะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆทอด เราใช้น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ เขาจะได้ไม่ติดกันนะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะทอดเป็นแผ่นใหญ่ก็ได้นะ แต่เวลานั้นเสร็จแล้วให้เราใช้กระชอนนะ ที่เป็นรูๆนะคะ หรือใช้ตะหลิวได้เหมือนกันเลยนะ กดค่ะ เพื่อให้เขาแบนนะ นี่ค่ะ เห็นไหม
สำหรับข้าวเกรียบสาหร่าย เมนูทานเล่นถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ